คำสามัญไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาเริ่มต้นด้วยตัวอย่างกอไก่กอเอา เกา เกาไม้เอกเก่า
ไม้โทเก้า
เกาไม้ตรีเก๊า เกาไม้จัตวาเก๋า เกา เก่า เก้า เก๊า เก๋า เอาจอจาน จออา จาไม้เอกจ่า จาไม้โทจ้า จาไม้ตรีจ๊า จาไม้จัตวาจ๋า จา จ่า จา จ๊า จ๋า ดี ดออีดี ดีไม้เอกดี่ ดีไม้โทดี้
ดีไม้จัตวา
ดีไม้ตรีดี ดีไม้จัตวาดี ดี ดี่ ดี ดี้ ดี ปรบมือให้ตัวเองค่ะ